นัดแรกของฟุตบอลปัญญาชนช้างยูแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรก ผลการแข่งขันจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
การแข่งขันฟุตบอลช้างยูแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มในนัดแรกเริ่มต้นแข่งขันกันตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาและก็อีกชุดหนึ่งในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ โดยเริ่มต้นที่คู่แรกครับ คู่เปิดสนามของรายการในกลุ่ม C ครับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพเจ้าภาพสนามนัดแรกต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างมกรุงเทพธนบุรีที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต โดยฝั่งของมกรุงเทพธนบุรีครับที่มีตัวดีกรีระดับไทยลีกเต็มทีมอาทิเทพัฒน์เลาหบุตรกองหลังดีกรีทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จากเมืองทองยูไนเต็ด ปฏิพันธ์ชัยโพเทพดาวเตะจากชัยนาทฮอนบินและเจษฎากรน้อยศรีตัวรุกจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในศึกไทยลีกสองรวมไปถึงดาวรุ่งจากสายบอลนักเรียนไม่ว่าจะเป็นธีรเดชโพสี องศาสิงห์ทอง เจมส์ประกรณ์โฟคเนอร์ธีรพัฒน์นันทโกวัฒน์รณชัยดีพุ่มซึ่งพวกนี้ก็ถือว่าเป็นตัวจี๊ด ตั้งแต่สมัยบอลนักเรียนนะครับโดยมีทางด้านของอิทธิพลนนท์สิริอดีตแข้งการท่าเรือรับบทเป็นกุนซือ ขณะที่เจ้าถิ่นครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพโค้ชต่อยประพานนาคพงศ์ครับวางตัวเสร็จตัวจริงเกมนี้นำโดยภูธานกิ่งพานอดีตแข้งฝึกเลสเตอร์ซิตี้ที่ปัจจุบันเล่นให้กับบางกอก เอฟ ซี สราวุธนินพันธ์อดีตนักเตะเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ธนกิจทองศรีอดีตนักเตะพัทยายูไนเต็ดทีมจากไทยลีกสองลงสนามนะครับซึ่งเกมนี้ทั้งสองทีมต่างสู้กันได้อย่างสนุกสูสีไม่มีใครยอมใครและมีจังหวะทำประตูที่พอๆกันแต่ต้องบอกว่าแนวรุกของทั้งสองทีมเองก็ยังไม่เฉียบคมพอนะครับด้วยความที่ว่าเกมนี้นั้นเป็นเกมศักดิ์ศรีประเดิมสนามนัดแรกก็ไม่มีใครยอมใครทำให้ทั้งสองทีมครับเปิดหัวนัดแรกของศึกช้างยูแชมเปี้ยนคัพด้วยการเสมอกันไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ขณะที่คู่เย็นของวันครับเป็นเกมเปิดสนามในกลุ่ม A ระหว่างลูกแม่โดมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ลงสนามพบกับเด็กคลองประปามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เกมนี้ต้องบอกว่าลูกแม่โดมครับขนผู้เล่นดีกรีไทยลีกสองและเซมิโปรลีกมาสู้ศึกนำโดยชูคิดวรรณประเภาครับศูนย์หน้าทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามที่เพิ่งจะลงสนามให้กับทางด้านของอยุธยายูไนเต็ดในเกมเพลย์ออฟไทยลีกสองซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้ครับเริ่มต้นมาเป็นฝั่งทางด้านของธรรมศาสตร์ที่โหมบุกอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมาได้ประตูแรกตั้งแต่นาทีที่สิบสี่นะครับจากจังหวะเตะมุมทางฝั่งซ้ายกฤษณพลบุญชารีเปิดมาให้ทางด้านธีรกวินจันศรีสะบัดตัวหม่งเข้าประตูทำให้ธรรมศาสตร์ออกนำทางด้านของธุรกิจบัณฑิตอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากนั้นธรรมศาสตร์โหบุกอย่างต่อเนื่องครับจนกระทั่งมาได้ประตูทิ้งห่างเป็น สองศูนย์ จากชูคิดวรรณประเภากระโดดฟาดซ้ำดาบสองของตัวเองเข้าไปในนาทีที่สิบห้า แต่จากนั้นครับทางด้านของธุรกิจบัณฑิตมาตีไข่แตกไล่สกอร์มาเป็น สองหนึ่ง ครับจากบอลทะลุช่องให้ทางด้านของเกรียงศักดิ์ท้าวบุตรได้โซโล่ก่อนแตะหลบซัดไปอย่างเฉียบขาด แต่ว่าในช่วงสองทีสุดท้ายก่อนหมดครึ่งแรกครับทางด้านของธรรมศาสตร์มาได้ประตูทิ้งห่างเป็น สามหนึ่ง จากทางด้านของชูคิดวรรณประเภาซัดจ่อๆตรงตะข่ายและจบสกอร์นี้ในครึ่งแรก ครึ่งหลังครับทางด้านของธรรมศาสตร์ยังคงกดดันอย่างต่อเนื่องก่อนจะมาได้ประตูที่สี่จากทางด้านของปกพลไหมหมายครับหลุดกับดักล้ำหน้าหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงเข้าในนาทีห้าสิบสอง ก่อนที่นาทีเจ็ดสิบนะครับธรรมศาสตร์มาได้จุดโทษแล้วเป็นกฤษณพลบุญชารีกดจุดโทษลูกนี้นิ่มๆพาทางด้านของธรรมศาสตร์ออกนำเป็นห้าประตูต่อหนึ่ง แต่ธรรมศาสตร์เองก็ยังไม่แผ่วนะครับเกมบุกเมื่อทางด้านของธนโชติช้อนศรีครับมากดประตูที่หกในนาทีแปดสิบจากนั้นอีกหกนาทีต่อมาครับธรรมศาสตร์มาได้ประตูปิดกล่องจากทางด้านของกฤษณพลบุญชารีเจ้าเดิมครับ ส่งผลให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับเปิดสนามนัดแรกในศึกช้างยูแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสี่ อย่างสวยสดงดงามครับด้วยการถล่มเอาชนะมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตไปเจ็ดประตูต่อหนึ่ง ขณะที่คู่ของวันศุกร์นะครับยังมีเกมที่เราเอามาฝากเหมือนเคยครับโดยเริ่มต้นในเกมในกลุ่ม A มหาวิทยาลัยธนบุรีครับเจอกับทางด้านของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ โดยเกมนี้เป็นฝั่งทางด้านของมหาวิทยาลัยธนบุรีครับได้ประตูออกนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ห้าสิบสามจากจังหวะจ่ายบอลก่อนจะให้ทางด้านของสุรัตน์สุริยฉายครับแข้งฐานบก เอฟ ซี ในไทยลีกสามที่ยืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษจากการแต่งบอลจังหวะแรกก่อนยิงบอลด้วยเท้าขวาบอลพุ่งทะยานมุดเข้าเสาสองอย่างสวยงามจากนั้นนาทีที่หกสิบเจ็ดครับเป็นทางด้านของมหาวิทยาลัยธนบุรีได้ประตูนำเป็น สองศูนย์ ครับจากจังหวะยิงไกลของสิริมงคลขุนพางเพิงครับยิงแฉลบกองหลังของราชภัฏนครปฐมทำให้บอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปอย่างน่าทึ่งครับและจบเกมด้วยสามคะแนนของทางด้านมหาวิทยาลัยธนบุรีครับเอาชนะทางด้านของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมไป สองศูนย์ ครับเก็บสามคะแนนแรกของทีมไปได้อย่างสนุกสูสี ขณะที่คู่สุดท้ายที่จะมารีแคปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับมาดูที่เกมของเจ้าบ้านบ้างนะครับเปิดสนามรังเหย้าของตัวเองเจอกับทางด้านของมหาวิทยาลัยคริสเตียนโดยเกมนี้นี่เป็นฝั่งทางด้านของมหาวิทยาลัยคริสเตียนครับทีมเยือนที่ทำช็อกใส่ทางด้านของแฟนบอลเจ้าบ้านเมื่อออกนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่สี่สิบแปดครับจากจังหวะเปิดบอลจากหน้ากรอบเขตโทษ บอลตกมาถึงเท้าของชนาธิปตุ้มมานะครับจัดการยิงลูกเรียดด้วยเท้าขวาเข้าประตูอย่างสวยงามจากนั้นทางด้านของราชมงคลกรุงเทพครับพยายามหาจังหวะเจาะประตูของทีมเยือนและมาทำสำเร็จในนาทีที่เจ็ดสิบสองจากจังหวะเปิดบอลเข้าไปเสาไกลแล้วเป็นธนกิจกิติศัพท์กันทร ที่ขึ้นมามงแทรกแนวรับของทีมเยือนลูกบอลเสียบเข้าเสาแรกเข้าประตูไป ราชมงคลกรุงเทพตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้นี่ทำท่าจะสนุกนะครับกระทั่งเมื่อนาทีที่เจ็ดสิบห้าครับราชมงคลกรุงเทพพลิกขึ้นนำทางด้านของมอคริสเตียนจากจังหวะลูกเปิดฟรีคิกให้กับทางด้านของนิพนธ์รัตนบุตรได้ขึ้นโหม่งเต็มศีรษะเสียบเสาแรกอย่างงดงามครับออกนำมหาวิทยาลัยคริสเตียนเป็นสองประตูต่อหนึ่งแต่ช่วงท้ายเกมครับนาทีที่เก้าสิบบวกหนึ่งครับราชมงคลกรุงเทพมาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะจากลูกจุดโทษครับจังหวะที่ผู้รักษาประตูของมหาวิทยาลัยคริสเตียนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษแล้วเป็นวุฒิพรชัยโยครับกดจุดโทษลูกนี้ด้วยขวาอย่างแรงเข้าไปก็ทำให้เกมนี้ครับราชมงคลกรุงเทพ แซงเอาชนะทางด้านของมหาวิทยาลัยคริสเตียนไปได้สามประตูต่อหนึ่งพร้อมกับเก็บสามคะแนนแรกได้อย่างสนุกสูสี ขณะที่ผลคู่อื่นนะครับประกอบด้วยมหาวิทยาลัยราชบัณฑิตนะครับชนะมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติไป สามหนึ่ง มหาวิทยาลัยปทุมธานีนะครับเอาชนะราชภัฏจันทร์เกษมไป สองศูนย์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับเอาชนะมหาวิทยาลัยศิลปากรไปสองประตูต่อหนึ่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับแพ้ทางด้านของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแบบช้ำใจนะครับสามประตูต่อสี่ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเฉือนชนะทางด้านของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธหนึ่งประตูต่อศูนย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเสมอกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือพ่ายให้กับมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์แบบเละเทะเลยนะครับศูนย์ประตูต่อหกและอีกหนึ่งคู่สุดท้ายครับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีครับโดนทางด้านของมหาวิทยาลัยน้อยกรุงเทพถล่มไปศูนย์ประตูต่อห้า
และนี่คือทั้งหมดของศึกช้างยูใช่ไหมครับ สองพันยี่สิบสี่ ที่เริ่มต้นเกมแรก มีอะไรน่าสนใจเต็มไปหมดนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันได้ในช่องทางของช้างยูแชมเปี้ยนคัพที่มีการถ่ายทอดสดทุกคู่ทุกๆเกมนะครับ รวมไปถึงคิดไซด์โค้งที่เราจะสรุปเหตุการณ์ในแต่ละนัด พร้อมกับคอนเทนต์พิเศษเอามาฝากอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ